น้ำเยอะก็ได้รับผลกระทบนะคะสำหรับชาวนาการไม่มีที่ดินปลูกข้าวก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะนักข่าวพลเมืองวันนี้ไปดูชาวบ้านโอดบ้านนาดีตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีเขาจะไปหาพันธุ์ข้าวอินทรีย์นำมาปลูกในบ่อปูนซีเมนต์ซึ่งมีพื้นที่จำกัดนะคะนี่เป็นแนวทางหนึ่งสำหรับคนที่ไม่มีที่ดินทำกินติดตามกับนักข่าวพลเมืองกลุ่มบ้านไร้เสียงค่ะ
นี่คือนาข้าวในบ่อซีเมนต์ของชาวบ้านนาดี ซึ่งก่อนหน้านี้คนในชุมชนพยายามศึกษา และทดลองปลูกในพื้นที่จำกัดค่ะ ปรากฏว่าบ่อกลมๆเล็กๆ สามารถปลูกข้าวและได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ชาวบ้านนาดีบ้านโอดและชุมชนใกล้เคียง จึงเดินทางไปวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอนุรักษ์และพัฒนาพันธุกรรมข้าวพื้นเมือง บ้านกุดหิน อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร เพื่อไปเรียนรู้พันธุ์ข้าวและนำเอาเมล็ดพันธุ์ที่เหมาะสมเพื่อกลับมาปลูกในพื้นที่ต่อไป
นี่ล่ะสนใจแล้วนี่ เราเราเขาเขาสีไปขายเขาเขาเขาสิสนใจสิซื้อก่อนหมู่เลยนี่ ลองเบิ่งของแปลก
พันธุ์ข้าวที่นี่มีความหลากหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นข้าวทับทิมชุมแพ ข้าวก่ำเปลือกขาว ข้าวเหนียวแดง และข้าวกขยี่สิบสอง หลังจากที่ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนคัดดูเมล็ดพันธุ์ข้าวอยู่นาน ก็พบว่าข้าวกขยี่สิบสองเหมาะกับการเพาะปลูกในพื้นที่จำกัด ใช้เวลาเพาะปลูกไม่นาน ออกรวงเร็ว เมล็ดสวย และสามารถปลูกได้ทั้งนาปรังและนาปีอีกด้วย
ได้ความรู้หลายเรื่องนะครับ ก็ก็กลับไปก็คงต้องเอานำนำองค์ความรู้ที่ที่ได้รับวันนี้ไปกลับไปพัฒนาไปต่อยอดในเรื่องของเมล็ดพันธุ์นะครับที่ที่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องเป็นของต้นทุนคัดเลือกหาสายพันธุ์ที่เหมาะสมไปทำ เพื่อให้ตอบโจทย์เรื่องของผลผลิตเรื่องของคุณภาพ
โอ้ย สุดยอดครับ อันใดความรู้หลายหลาย ดีหลายคุ้มค่า คิดว่าสิไปเฮ็ดคือเพิ่นนี่ล่ะเฮ็ด ก็บ่ได้น้อยก็คือสิก็สิมีแนวทางว่าสินำเพิ่นนั่นล่ะตามเพิ่น เพราะว่าเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นบ่มีปัญหาในการขายในราคา ดีหลาย
ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่การคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวมาปลูกเท่านั้น แต่นี่เป็นอีกหนึ่งความหวังของชาวบ้าน ที่จะมาร่วมกันแก้ไขปัญหาไร้ที่ทำกิน เพื่อสร้างทางเลือกในการผลิตอาหาร ให้ได้มีพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพ และมีข้าวกินตลอดทั้งปี นักข่าวพลเมืองกลุ่มบ้านไร้เสียงรายงาน